วันนี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรพูดถึงกรณีที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรพี่ชายออกมาระบุว่าเธออาจจะไม่ใช่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่าการเลือกตั้งเป็นสิทธิ์ของประชาชนในการเลือกรัฐบาลและเลือกรัฐมนตรีหากมีพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องหารือกับพรรคร่วมอีกครั้งว่าจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนหน้าที่ของเธอในวันนี้ก็คือเสนอตัวรับใช้ประชาชนและจะมีความชัดเจนอีกครั้งหลังการเลือกตั้งเพราะตามมารยาททางการเมืองหากพรรคชนะเลือกตั้งก็จะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลและเชิญพรรคการเมืองอื่นเข้าร่วมถ้าประชาชนให้ความไว้วางใจและได้เสียงเกินครึ่งก็จะเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยที่จะเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ส่วนกรณีที่พันตำรวจโททักษิณบอกว่าเธอคือโคลนนิ่งทางการเมืองคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าที่ผ่านมานั้นก็ได้เรียนรู้ความคิดวิสัยทัศน์มาจากพันตำรวจโททักษิณรวมทั้งการทำงานทางการเมืองโดยติดตามการทำงานของคุณทักษิณมาตลอดเธอจึงเข้าใจแนวคิดการโคลนนิ่งก็คือการเข้าใจและรับหลักคิดการบริหารธุรกิจจากพันตำรวจโททักษิณแต่การตัดสินใจนั้นเธอสามารถตัดสินใจได้เองค่ะ ด้านแกนนำนปช.ณัฐวุฒิ ใสเกื้อ ซึ่งเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยพูดถึงกรณีที่ถูกพาดพิงว่าผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการก่อการร้ายและเผาบ้านเผาเมืองว่าเป็นการกล่าวหาดังนั้นฝ่ายกฎหมายได้มอบหมายให้นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยดำเนินการยื่นเรื่องนี้ต่อกกต.เอาผิดกับบุคคลที่ใส่ร้ายป้ายสีจนเกิดความเข้าใจผิดต่อคะแนนเสียงซึ่งมีผลต่อการเลือกตั้งโดยกล่าวความเท็จให้ร้ายพรรคเพื่อไทย และการที่แกนนำนปช.จตุพรพรหมพันธ์ถูกจองจำอยู่นั้นก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย ล่าสุดที่นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษรับลูกออกหมายเรียกแกนนำนปช.19 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยมารับทราบข้อกล่าวหาการละเมิดสถาบันก็แสดงให้เห็นว่ามีการรับลูกและสั่งการเป็นทอดๆ ความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช.เองคุณณัฐวุฒิยอมรับว่าคงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเขาไม่ใช่คนเสื้อแดงแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยก็ยินดีที่จะทำตามกรอบของกกต.และสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้โดยมั่นใจว่านปช.จะไม่ขัดขวางการลงพื้นที่หาเสียงโดยเฉพาะการหาเสียงของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ